คุณยายถือไว้นะครับ พนมมือ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ข้าพเจ้า ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ล้างเยอะๆ ถูให้แม่เยอะๆ ถูอีก
ล้างเยอะก็ไม่เป็นไร เอา
คนที่ท่านรักบุตรสุดซาบซึ้ง
ใจ ไม่มีความทุกข์เข้ามาเบียดเบียน แต่ว่าหากไม่สามารถจะปฏิบัติให้บรรลุถึงจุดหมายอันสูงสุดนั้นได้ ก็จะได้ฝึกฝนอบรมตนให้เป็นพื้นฐาน หรือว่าสร้างสมบุญบารมีไว้ให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยในการประพฤติชอบประกอบกรรมดีต่อไป
มีไหมเอกใช่แน่ แม่ของเรา
แม่ 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล หี
เดี๋ยว เดี๋ยว พอ
มพาน
หยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลซะยาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากซะยาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
รุ่นนี้ยังมีอ๋อเหรออีก
ไม่งั้นจะได้เห็นดีกัน
พ่อในบ้านผม เหลือกันหมดแล้วนะพ่อ
ส่วนต่อไป ส่วน
ไว้พบกับทศพลสองคนรวมกัน ลา ทั่วไทย
โฟ เอ็ดลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนาง
เดี๋ยวให้ท่านได้กล่าวนะครับให้กับพระนาคนิดนึงนะครับ
ใหญ่จริงๆนะน้าแต๋ว <laughs> พี่แต๋วแล้วก็พี่สุเทพพี่ยุพิน นะครับวันนี้ผมคิดว่าในตระกูลทั้งน้าเปีย และตระกูลแดงงามตระกูลกาดีวงศ์นี่ทุกคนต้องมีความปลาบปลื้ม กิตติศักดิ์กาดีวงศ์ พรุ่งนี้จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ นะครับเขาว่าผู้ชายคนไทยเนี่ยสิ่งหนึ่ง จะแสดงออกถึงความกตเวทีกตัญญูก็คือการบวชเรียนนะครับ
พี่จะขอลางามตาควานแก้วถึงคราวแล้วพี่จะลาไป อะไรแล้ว
เดี๋ยวมันดุซะนี่
เอ็งดุแล้วอ่ะเนี่ย
ก็ร้องอะไรอย่างนี้เราเนี่ย
ไม่อ่ะ
ร้องเป็นพระเหรอ
ก็ร้องสไตล์ไวยพจน์ร้องมานานร้องมาเยอะแยะแต่นี่ร้องแบบพระกันบังไม่ได้ไง
พระก็อยู่ส่วนพระเราก็อยู่ส่วนเราไม่เกี่ยวกับพระท่านทำไมท่านก็หากินไม่ได้หรอก ทำเป็นสวดสังหะเชียว
เราตกลงจะร้องแบบ
ร้องเหมือนเดิมนะ
อ๋อเหรอ เกิดเป็นชายนี้ชั่วดีเลิศล้นต้องบวชเอากุศล ทุกคนไป
ก่อนจะคิดเบียดต้องบวชเสียก่อนครองไตรจีวรถึงค่อยเบียดได้
ถ้าเบียดก่อนบวชคนเขาสวดว่าไม่ดีขอให้น้องนี้จงโปรดเข้าใจ
ละพี่นี้แสนห่วง
เออ เอยพี่นี้
ใส่บาตรพระ ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
มา